9 ตัวละครสุดงงที่บังเอิญกินผลไม้ปีศาจเข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งที่ช่อง todaymanga ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆชาววันพีชที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนด้วยนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าสำหรับผลไม้ปีศาจเนี่ยมันก็มีทั้งคนที่เขาอยากกินและคนที่เขาไม่อยากกิน เพราะแม้ว่าผลไม้ปีศาจมันจะมอบพลังที่เหนือธรรมชาติให้กับผู้ใช้ก็จริงอยู่ แต่มันก็ต้องแลกมากับการที่ผู้ใช้จะไม่สามารถว่ายน้ำได้เลยอีกตลอดชีวิต ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อยู่นะครับสำหรับการที่จะเป็นโจรสลัด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็จะมีบางตัวละครที่เขาหน้ามึนไปกินผลไม้ปีศาจเข้าไปเฉยเลย ทั้งที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ถึงผลที่ตามมาแต่อย่างใด เดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่า9บุคคลที่เขากินผลไม้ปีศาจเข้าไปโดยที่เขาไม่ตั้งใจเนี่ยมันจะมีใครบ้าง แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วย เพราะนอกจากมันจะทำให้เพื่อนๆไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆจากช่องนี้แล้ว มันก็ยังถือว่าเป็นการสนับสนุนผมในการทำคลิปใหม่ๆอีกด้วย โอเคครับแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย เริ่มจากคนที่1นะครับนั่นก็คือตัวตลกพันเลียวบากี้กับผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียผลบาละบาละหรือว่าผลแยกส่วน ที่จะทำให้เขาสามารถแยกส่วนต่างๆในร่างกายได้ตามที่เขาต้องการโดยเราจะเห็นได้ว่าบากี้เขาเผลอกินมันเข้าไปในมังงะวันพีซตอนที่ 19 และในอนิเมะตอนที่ 8 ก็คืออย่างที่เรารู้กันดีเลยครับว่าเจ้าบากี้เนี่ยมันจะเป็นคนที่บ้าในสมบัติมากๆ ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สมบัติมาไว้ในครอบครอง ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาคิดแผนชั่วขึ้นมาครับโดยในตอนที่กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์เขาไปเจอกับผลไม้ปีศาจผลนี้เนี่ยไอ้เจ้าบากี้มันก็ออกอุบายขึ้นมาครับว่าเดี๋ยวมันจะกินผลไม้ปีศาจผลนี้เข้าไปเอง แล้วก็แกล้งทำเป็นว่าเขากินมันเข้าไปแล้ว โดยหวังว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะเอามันไปขายและฮุบเงินไว้คนเดียว แต่ด้วยความซวยของเขานะครับในตอนที่เขากำลังยิ้มเล็กยิ้มน้อยภูมิใจในแผนชั่วของตัวเองอยู่เนี่ยแชงเขาได้ปรากฏตัวขึ้นมาแบบว่าให้เจ้าบากี้ยังไม่ทันได้ตั้งตัว ซึ่งนั่นก็ทำให้เจ้าบากี้เนี่ยมันเอาผลไม้ปีศาจผลบาละบาละซ่อนไว้ในปาก แล้วพอแชงเขาเดินไปนะครับมันก็โล่งใจ แต่แชงเขาแวบกลับมาอีกทีหนึ่งซึ่งนั่นทำให้เจ้าบากี้เนี่ยเขาตกใจมากๆ และเผลอกลืนผลไม้ปีศาจผลนั้นเข้าไปเฉยเลยทำให้เขากลายมาเป็นมนุษย์แยกส่วนมาจนถึงปัจจุบัน มาต่อที่คนที่2นะครับนั่นก็คือโมโมะหรือในปัจจุบันต้องเรียกเขาว่าท่านโชกุนโมโมโนสุเกะกับผลไม้ปีศาจเทียมผลอุโออุโอสายโซออนพันสัตว์มายาโมเดลเซริวหรือก็คือผลเดียวกับไคโดนั่นแหละครับซึ่งบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันคือผลสมายนะครับแต่ที่จริงแล้วมันจะอยู่ในคนละส่วนเลย ถ้าเป็นผลสมายส่วนใหญ่มันจะมีแต่ผลกากๆที่สร้างขึ้นโดยซีซ่าขาว แต่นี้จะเป็นผลไม้ปีศาจเทียมที่ดรเวก้าพังเขาเป็นคนสร้างขึ้นมาโดยเราจะเห็นได้ว่าโมโมเขาเผลอกินมันเข้าไปในมังงะวันพีซตอนที่ 685 และในอนิเมะตอนที่ 611 ก็คือในตอนนั้นโมโมเขาจะเป็นเด็กที่ถูกไอ้เจ้าซีซ่าคาวมันจับมาทดลอง แต่ด้วยความหิวโหยของเขานะครับมันก็ทำให้เขาพยายามเดินไปทั่วเพื่อหาของกิน และเขาก็ได้พบกับผลไม้ปีศาจอยู่ผลหนึ่งที่อยู่ในตู้กระจก เขาจึงพังกระจกทิ้งแล้วก็กินผลไม้ปีศาจผลนั้นเข้าไปแบบไม่ลังเล แต่พอเขารู้ตัวอีกทีนะครับร่างกายของเขามันก็กลายไปเป็นมังกรซะแล้ว และแม้ว่าในตอนนั้นเขาจะเป็นแค่ลูกมังกรก็ตาม แต่หลังจากที่ชิโนบุทำให้เขาโตขึ้นร่างกายของเขาในตอนที่เป็นมังกรก็จะมีขนาดตัวพอๆกับไคโดเลย มาต่อที่คนที่3นะครับนั่นก็คือคินามอนหนึ่งใน9ปอกดาบแดงซามูไรของโอเด้งกับผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียผลฟูคุฟูคุหรือว่าผลเสื้อผ้า ที่จะทำให้เขาสามารถเปลี่ยนแปลงวัตถุหนึ่งสิ่งให้กลายไปเป็นเสื้อผ้าชุดต่างๆได้ตามที่เขาต้องการ โดยเราจะได้รู้ว่าคินามอนเขาเผลอกินผลไม้ปีศาจเข้าไปในมังงะวันพีซตอนที่ 563 และในอนิเมะตอนที่ 588 ก็คือในตอนนั้นเนี่ยครับพวกซันจิ นามิรวมถึงเด็กๆที่ถูกไอ้เจ้าซีซ่าคาวมันจับมาทดลอง เขาจะอยู่ในสภาพที่หนาวกันมากๆเลย เพราะพวกเขาอยู่กันกลางหิมะและไม่มีเสื้อกันหนาวใส่แต่อย่างใด แต่ภายหลังคินเนมอนก็บอกให้ทุกคนหาอะไรก็ได้มาวางไว้บนหัว แล้วเขาก็เปลี่ยนสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้กลายไปเป็นเสื้อกันหนาวให้กับทุกคนเลย นอกจากนี้เขาก็ยังอธิบายเพิ่มเติมอีกว่าการที่เขาสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาเผลอกินผลไม้ประหลาดๆเข้าไป และนั่นก็ทำให้เขาสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งของต่างๆให้กลายไปเป็นเสื้อผ้าได้ตามที่เขาต้องการ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคินเนมอนเขาเป็นอีกหนึ่งตัวละครครับที่เขาก็กินผลไม้ปีศาจเข้าไปโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย มาต่อที่คนที่4นะครับนั่นก็คือยามาโตะหญิงสาวผู้ใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งเธอจะกลายไปเป็นโคสกิโอเด้งกับผลไม้ปีศาจผลอินุอินุสายโซออนพันสัตว์มายาโมเดลโอคุชิโนะมากามิที่ทำให้เธอสามารถแปลงร่างเป็นเทพหมาป่าผู้พิทักษ์ได้หรือว่าจะเป็นแค่ร่างไฮบริดก็ได้โดยเราจะได้รู้จากในมังงะวันพีซตอนที่ 1019 นะครับว่าการที่ยามาโตะเธอกินผลไม้ปีศาจผลนี้เข้าไปเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเธอหิวแค่นั้นเลยเธอไม่เคยต้องการพลังของมันแต่อย่างใดแถมมันยังทำให้เธอตกใจมากๆอีกด้วยเพราะก็อย่างที่เรารู้กันดีเลยครับว่าความฝันของเธอคือการที่เธอจะได้ออกเดินทางไปประจนภัยยังโลกภายนอกแต่เธอกลับไม่สามารถว่ายน้ำได้แล้วซะงั้นซึ่งในส่วนของไคโดนะครับเขาก็รู้สึกเสียดายมากๆเช่นเดียวกันเพราะกว่าที่เขาจะได้ผลไม้ปีศาจผลนี้มามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยและเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าการที่ยามาโตะเธอกินผลไม้ปีศาจผลนี้เข้าไปมันถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดพลาดมากๆเลยจริงๆมาต่อที่คนที่5นะครับนั่นก็คือโทนี่ชอปเปอร์หมอประจำเรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางกับผลไม้ปีศาจสายโซออนผลฮิโตะฮิโตะโมเดลมนุษย์ธรรมดาที่ทำให้เขาสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้หรือจะเป็นแค่ร่างไฮบริดก็ได้โดยเราจะได้รู้จากคำบอกเล่าของดร.คูเรฮะในมังงะวันพีซตอนที่140และในอนิเมะตอนที่84นะครับว่าในตอนแรกที่ชอปเปอร์เขาเป็นกวางเรนเดียร์เนี่ยเขาก็ถูกพ่อแม่แท้ๆของเขาเกลียดเนื่องจากเขามีจมูกสีน้ำเงินมิหนำซ้ำเขายังเผลอไปกินผลไม้ปีศาจผลฮิโตะฮิโตะที่ทำให้ร่างกายของเขามันเปลี่ยนแปลงไปอีกด้วยจึงทำให้ไม่มีกวางเรนเดียร์ฝูงไหนที่จะต้อนรับเขาเลยอีกทั้งในตอนที่เขาคิดว่าเขาจะกลายร่างไปเป็นมนุษย์เพื่อคบค้าสมาคมกับมนุษย์เขาก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากเขามีจมูกสีน้ำเงินและเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายให้กลายไปเป็นมนุษย์ได้แบบ 100% เรียกได้ว่าในตอนนั้นชอปเปอร์เขาถือว่าน่าสงสารมากๆเลยนะครับแต่ก็ถือว่าโชคดีแล้วที่ภายหลังเขากลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางมาต่อที่คนที่6นะครับนั่นก็คือบิ๊กมัมอดีตจักรพรรดิโจรสลัดแห่งท้องทะเลกับผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียผลโซลุโซลุหรือว่าผลวิญญาณที่จะทำให้เธอสามารถจัดการและตัดแต่งวิญญาณหรืออายุขัยของคนที่กลัวเธอได้อย่างอิสระโดยเราจะเห็นได้จากในมังงะวันพีซตอนที่868และในอนิเมะตอนที่838นะครับว่าการที่บิ๊กมัมเธอสามารถใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจผลโซลุโซลุได้เนี่ยมันไม่ได้มาจากการที่เธอตั้งใจกินหรือว่าเผลอกินผลไม้ปีศาจแต่อย่างใดแต่คาดว่าเธอน่าจะเผลอกินเจ้าของผลไม้ปีศาจอย่างมาเธอร์คาเมลเข้าไปต่างหากก็คือในตอนนั้นเนี่ยครับมันจะเป็นวันเกิดของบิ๊กมัมทุกคนเลยจัดวันเกิดเพื่อเซอร์ไพรส์เธอโดยการเอาเซมล่าของโปรดของเธอมาทำเป็นคอกองบุชซึ่งตัวบิ๊กมัมเองเธอดีใจมากๆเลยครับเธอจึงกินเซมล่าเข้าไปอย่างอร่อยแบบไม่ลืมหูลืมตาแต่หลังจากที่เธอรู้ตัวอีกทีนะครับเพื่อนๆของเธอรวมถึงมาเธอร์คาเมลก็ได้หายตัวไปแล้วประกอบกับหลังจากนั้นเธอก็สามารถใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจผลโซลุโซลุได้เฉยเลยจึงสามารถเดาได้ว่าบิ๊กมัมเธอก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เธอก็ไม่ได้ตั้งใจกินผลไม้ปีศาจเข้าไปแต่อย่างใด แต่สิ่งที่เธอกินเข้าไปนะครับก็นั่นแหละครับตามนั้นเลยมาต่อที่คนที่7นะครับนั่นก็คือมังกี้ดีลูฟี่ชายผู้ที่จะก้าวขึ้นไปเป็นราชาโจรสลัดกับพลังผลไม้ปีศาจผลฮิโตฮิโตะสายโซออนพันสัตว์มายาโมเดลนิกะที่จะทำให้เขาสามารถแปลงร่างเป็นเทพนิกะและใช้ความสามารถพิเศษต่างๆของเทพนิกะได้เดี๋ยวเราจะเห็นได้ว่าลูฟี่เขาเผลอกินผลไม้ปีศาจเข้าไปในมังงะวันพีซตอนที่1และในอนิเมะตอนที่4ก็คือในตอนนั้นนะครับพวกแชงคูดเขานั่งดื่มนั่งปาร์ตี้อยู่ในบาร์ของมากิโนะแต่เราก็ได้มีโจรภูเขาที่นำทีมโดยฮิกุมะเขาบุกเข้ามาหาเรื่องแชงคูดแต่แชงคูดและเพื่อนๆของเขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับไปเลยไม่ว่าฮิกุมะจะพูดจาดูถูกหรือว่าปัดขวดเหล้าใส่เขาก็ตามแต่ลูฟี่ที่เขาเห็นแบบนั้นนะครับเขาก็ทนไม่ไหวและเกิดอาการโมโหหิวขึ้นมาจึงคว้าไปหยิบผลไม้ปีศาจที่พวกแชงคูดขโมยมาจากฮูซูเข้าไปกินเฉยเลยและนั่นก็ทำให้เขากลายมาเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจที่มันโคตรจะเทพมากๆจนมาถึงปัจจุบัน มาต่อที่คนที่8นะครับนั่นก็คือทราฟังกาดีวอเตอร์ลอกับผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียผลโอเปโอเปที่จะทำให้เขาสามารถสร้างอาณาเขตวงกลมขึ้นมาและจัดการกับสิ่งต่างๆที่อยู่ในนั้นได้อย่างอิสระโดยเราจะเห็นได้จากในมังงะวันพีซตอนที่766และในอนิเมะตอนที่705นะครับว่าการที่ลอเขากินผลไม้ปีศาจผลนี้เข้าไปมันเป็นผลมาจากการที่ดองกิโฮเต้โรชินันเต้เขาต้องการจะช่วยชีวิตลอไว้ก็คือด้วยความที่ว่าในตอนนั้นลอเขาเป็นโรคตะกั่วอัมพันธ์โรคที่ไม่มีใครสามารถรักษาเขาได้เลยไม่ว่าโคลาซอนเขาจะพยายามพาลอไปหาหมอสักกี่ที่นะครับแต่มันก็ไม่ได้ทำให้อาการของลอเขาดีขึ้นเลยอีกทั้งหมอส่วนใหญ่ยังไม่กล้าที่จะรักษาลออีกด้วยซึ่งหลังจากที่โดฟามิงโกเขาได้พูดถึงพลังผลไม้ปีศาจผลโอเปโอเปนะครับโคลาซอนเขาได้ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าถ้าเขาเอาผลไม้ปีศาจผลนี้ไปให้ลอกินโรคตะกั่วอัมพันธ์ของลอมันก็จะต้องหายไปอย่างแน่นอนดังนั้นโคลาซอนเขาจึงไปแย่งชิงผลไม้ปีศาจผลนี้ตัดหน้าโดฟามิงโกแล้วมาจับยัดใส่ปากลอในเวลาต่อมาซึ่งนั่นก็ทำให้ลอเขาหายป่วยแล้วก็รอดชีวิตมาจริงๆครับแต่ก็ต้องแลกมากับชีวิตของโคลาซอนที่ถูกโดฟามิงโกเขาฆ่าทิ้งไปมาต่อที่คนสุดท้ายคนที่9นะครับนั่นก็คือโปรโตกัส DS หรือที่บางคนบังคับให้ผมเรียกเขาว่าพอร์ตกัส DS กับพลังผลไม้ปีศาจสายโลเกียผลเมละเมละหรือว่าผลไฟที่จะทำให้เขาสามารถสร้างควบคุมและเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองให้กลายเป็นไฟได้ตามที่เขาต้องการโดยเราจะเห็นได้จากในหนังสือวันพีชฉบับพิเศษที่มีชื่อว่า One Piece Novel นะครับซึ่งจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางของเอสก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นลูกเรือของหนวดขาวก็คือจากเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้นะครับก็ได้ระบุว่าหลังจากที่เอสเขาออกเรือเรือของเขาก็ถูกคลื่นซัดทำให้เรือของเขาอับปางและไปติดอยู่ที่เกาะซิกซิดโดยมันจะเป็นเกาะร้างนะครับและนั่นก็ทำให้เขาได้พบกับชายคนหนึ่งที่ใช้นามแฝงว่าหน้ากากดูสซึ่งในตอนแรกด้วยความหิวโหยนะครับดูสเขาก็จะโจมตีเอสเพื่อแย่งชิงผลไม้ปีศาจผลเมละเมละมากินโดยพวกเขาก็ไม่รู้กันเลยว่าผลไม้ผลนั้นเนี่ยมันคือผลไม้ปีศาจแต่ด้วยความซื่อของเอสนะครับเขามองว่าการที่ดูสถือไม้มาเนี่ยคือเขาจะมาช่วยเอสต่อเรือเอสเขาจึงแบ่งผลไม้ปีศาจผลนั้นให้กับดูสกินซึ่งด้วยความที่ว่าเอสเขากลืนมันเข้าไปก่อนนะครับเอสเขาจึงได้พลังจากผลไม้ปีศาจผลเมละเมละหรือว่าผลไฟไปไว้ในครอบครองและนี่ก็จะเป็นคำตอบสำหรับหลายๆคอมเมนต์ด้วยนะครับที่มักจะเม้นเข้ามาถามผมกันว่าถ้ากินผลไม้ปีศาจพร้อมกัน2คนเนี่ยจะเป็นยังไงก็ตามนี้เลยครับใครที่กลืนลงท้องก่อนก็จะได้พลังไปส่วนอีกคนก็แค่ได้กินผลไม้ที่มันไม่อร่อยไปเท่านั้นก็จบกันไปแล้วนะครับกับ9ตัวละครที่เขากินผลไม้ปีศาจเข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งนอกจาก 9 ตัวละครนี้หากยังมีตัวละครไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันไว้ได้เลย หรือหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกัน หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจ ส่วนผมต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ